สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ มาชมเกมมันๆนะครับผู้ใหญ่บ้านตะบันกับหมากฮอสขั้นเทพนะครับมานะครับ ชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ท่านนี้ก็ฝีมือไม่เบานะครับมาชมดูว่าเป็นยังไงฝีมือไม่เบา ชมฝีมือเธอนะครับผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับ ก็เป็นแฟนคลับของมหาเก้านะครับติดตามกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้ขอลงเล่นเป็น แมตช์ แรกนะฮะหรือว่าเป็นเกมแรกนะนะครับเพราะว่า ชอบ ในการต่อสู้กีฬาหมากฮอสนะครับโดยเฉพาะหมากฮอสขั้นเทพนี้ใครๆก็อยากเล่นนะครับ มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับถ้าแพ้ล้วนๆก็ไม่ให้ได้ออกรายการนะครับ ชนะบ้างแพ้บ้างนี่ หรือว่าอย่างน้อยก็เสมอก็มีสิทธิ์ได้ออกรายการนะครับ อ่ะเป็นยังไงเออแลกแล้วนะครับ แลกเพื่อจะ หาทางเข้าฮอสนะครับ เข้ากินครับ อืมนี่ครับเข้ากิน ได้กินฟรีแล้วครับหนึ่งแล้วครับ แต่ก็โอกาสได้ถูกกินคืน ก็มีสูงเหมือนกันนะครับ อืมคราวนี้ต้อง แลกเพื่อหาทางเข้าฮอสแล้วครับให้กินนะฮะสังเวยบ้างนะครับก็มาก็มาเสมอกัน คราวนี้ก็ กินฟรีคืนอ่ากินฟรีคืนแต่ว่าก็ทำให้คู่ต่อสู้ได้เข้าฮอสได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าหมาก ได้เปรียบไม่ต้องกลัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับมาชมหมากฮอส ขั้นเทพนะครับก็คัดมา ในเกมที่ตื่นเต้น นะครับ ขั้นเทพเข้าฮอสไหมนะ ฆ่าเลยครับหมากมากกว่าไม่ต้องกลัว นี่ครับ จัดการให้ ยิ่งร่อยหรอลงไปเท่าไหร่นะคู่ต่อสู้ยิ่งจะอ่อนแอนะครับ นั่นคือชัยชนะก็จะ ตามมานะครับ การเล่นหมากฮอสบางทีบางครั้งก็ทั้งลงทุน การวางแผน นะครับ นะ โอ้นะครับ ยิ่ง ตัวเหลือน้อยยิ่งมาแลกแบบนี้ยิ่งเสียเปรียบลงลงนะครับ อืมนะครับ ก็ได้เปรียบนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีโอกาสชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ดูครับดูให้จบก็แล้วกันกระดานที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจมาติชมมาคอมเมนต์ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ทำให้สีสันบรรยากาศของการเล่นฮอตการเกมฮอตก็มีคนชมผู้เล่นก็มีกำลังใจนะครับ ถ้าผู้ถ้าเล่นแล้วเรตติ้งน้อยมีผู้ชมน้อย ก็ ถือว่า กำลังใจก็ไม่ดีนะครับ สำหรับออนไลน์ขั้นเทพท่านนี้ก็เป็นผู้มีเรตติ้ง พันห้าร้อย นะฮะ พันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ มหาลัยนะครับ เรียกว่า ระดับมหาวิทยาลัยครับ ขึ้นนำแล้วครับ ผู้ช่วยพยาบาลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ กระดานที่สอง มานะครับ กระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งนะครับ ได้เก็บชัยชนะไว้ในกำมือแล้วนะครับหรือว่าขึ้นนำไว้ก่อน นะครับ วันนี้เล่นสามกระดานนะครับ ใช้เวลาประมาณ เก้า นาที นะฮะ เล่นสามกระดานนะครับ ก็เกมก็เร็วเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ชักช้า ช้าเกินไปก็กินเวลามากก็ได้ กระดานน้อยนะครับ อ้าว คราวนี้เป็นยังไง เอ้า ขั้นเทพก็พลาดนะครับ พลาดให้กิน อืม กินสองนะครับ ถึงจะฆ่าฮอตก็ได้กินได้เปรียบอยู่แล้ว สังเวยฆ่าฮอตนะ <coughs> อืม ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ มาก มากกว่า นะครับ มาก มากกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะชนะอีกแล้วนะครับ ในกระดานนี้นะครับ ถ้าไม่พลาด ขึ้นนำแล้วครับ สองศูนย์ ครับ หรือว่าทางออนไลน์ยอมง่ายๆนะครับ ดูท่าทางจะไม่รุ่งแล้วก็ยอมแพ้นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ในโปรแกรม นะ มียอมแพ้ ถ้าเล่นต่อไปแล้วไม่รุ่ง ต่อไปแล้วยังไงก็แพ้ก็เขาต้องชิงแพ้ ชิงยอมแพ้ก่อนนะครับ อ่ะ กินสองครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่สาม กระดานที่สามนี้เป็นยังไงนะครับ กระดานนี้คงจะเล่น ยากพอสมควรนะครับ ต้องใช้เวลา ครับ สูสีกันมากครับกระดานนี้ ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยยังไงนะครับ เพราะว่า มาลักษณะเช่นนี้ ดูรูปเกมแล้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมี เสียเปรียบนิดๆนะครับ รูปเกมนะครับแต่ไงดูนะครับ อยู่ที่ฝีมือ ต้องหลบไว้ก่อนนะครับถูกไล่หลบไล่หลบไล่หลบเลยนะครับ เดี๋ยวก็หลบอีกนะครับโอ้โห อืม รีบเข้าฮอตนะครับ อืมอ้าวไม่เป็นไร ป้องกันตัวเองไว้ก่อนกลัวโดนกินฟรี หาทางอืมคราวนี้ก็ หมาก ทำไงดีนะครับ เส้นไหม เส้นเพื่อหาทางของฮอต คิดอ้าวเส้นให้กินฟรี นะเพื่อได้หาทางของฮอตนะครับมา ก็เข้าฮอตได้มันก็พอมีแรงนะครับ อืม เข้าเลยครับไม่เข้าโดนกินนี่เข้าไปนะครับอย่างน้อยคู่ต่อสู้ก็คิดแล้วคิดอีกแล้วครับจะให้กิน ยังไงนะครับ ก็คงอืมน่า คู่ต่อสู้ตัดสินใจปิดนะครับแต่ว่ามันก็ อืม เขากินครับนี่นะครับเขาคงจะหลบ นะครับหมากก็ไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับถึงแม้ลูกหมากจะเหลือน้อยกว่านะหมากเหลือน้อยกว่า แต่ว่าเขาฮอตสองตัวนี่นะครับ เขาฮอตสองตัวมีโอกาสเขาฮอตสามตัวอีกนะครับอ่ะ ตีตื้นขึ้นมาแล้วสำหรับเกมของ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับอ่ะ เออนะครับ เอาฮอตแล้วตัวที่สอง ให้กินสองไหม กล้าไหม ออนไลน์กันเทพ เรตติ้งระดับมหาวิทยาลัยนะครับ อืมไม่ยอมให้กิน อ่า จัดการไล่ฮอตดีไหมนี่ เข้ากินครับ ดูรูปเก็บแล้วออนไลน์ขั้นเทพกำลังจะยอมแพ้นะครับ ครับยอมแพ้แล้วครับจบเกมชนะขาดลอย สามศูนย์ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ